แม้แต่คนเนี่ยค่ะน่ากลัวนะคุณสุวิทย์
อืมครับ เออ
ผีว่าน่ากลัวแล้วนะมาหลอกอ่ะแต่คนน่ากลัวกว่าค่ะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สหกรณ์ได้ยินกันบ่อยเลยมาอีกแล้วค่ะเจ้าหน้าที่สหกรณ์หลอกเงินชาวบ้านคราวนี้โดนกันไปยี่สิบกว่าล้านค่ะบางคนถึงกับผูกคอตายกันไปแล้วโดยคนที่เขาบอกว่าหลอกหลอกหลอกเนี่ยเป็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เองเลยนะคะไม่รู้จะไปพึ่งพาใครแล้วค่ะคนที่โดนหลอกไม่ใช่ใครกลุ่มผู้สูงอายุอายุ
เออครับ อื ม เออครับ โอ้โฮครับ
ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีวิธีการหลอกก็คือเอาโฉนดปลอม
อืม
ลายเซ็นก็ปลอมไปกู้เงินค่ะสูญกันไปยี่สิบกว่าล้านแล้วเนี่ย
ครับ เออครับ
บางคนบอกว่าไม่เคยกู้เลยนะทั้งชีวิตไม่เคยเป็นหนี้แต่อยู่ดีๆมีใบแจ้งหนี้มาว่าคุณเป็นหนี้หนึ่งล้านกว่าบาทเอาละตรงนี้น้อยอกน้อยใจเจ็บใจบางคนรู้สึกอยากตายค่ะเพราะว่าคนอายุเยอะแล้วมาเป็นหนี้ตอนสูงอายุคิดไม่ตกเลยนะคะเลยอยากจะให้ตำรวจจับผู้ทำความผิดให้ยกแก๊งเลยมีใครกันบ้างเป็นกระบวนการหรือไม่ค่ะเจ้าหน้าที่สภ.เมืองชัยภูมินะคะก็พยายามที่จะสอบสวนว่ามีใครบ้างที่เป็นผู้เดือดร้อนเสียหายนะคะเพราะว่าคุณพี่พยอมไปแจ้งมาว่าผู้สูงวัยอายุ
อื มครับ อา อื มครับ เออครับ เออครับ เออ
ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีเป็นกลุ่มสมาชิกสหกรณ์
อื มครับ
โดนหลอกไปกว่า ยี่สิบ รายและแต่ละคนมีหนี้ติดตัวเป็นล้านเลยค่ะมาตรวจสอบว่าใครเป็นคนหลอกเขาบอกว่า
เออ อืม ครับ
ชื่อเป็นชื่อบีแล้วกันนามสมมุตินะคะหลอกเอาโฉนดที่ดินน่ะไปปลอมแปลงแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์หลอกเนี่ยไม่ได้หลอกเฉพาะสมาชิกสหกรณ์อย่างเดียวญาติญาติปู่ย่าตายายพี่น้องของคนที่ชื่อบีที่เป็นคนป่วยคนสูงอายุคนติดเตียงยังโดนเลยค่ะญาติกันยังทำกันได้เพราะฉะนั้นตำรวจต้องนำตัวมาส่วนเงินทองจะได้คืนหรือไม่ก็คงจะต้องบันทึกไว้เป็นบันทึกประจำวันแล้วก็แจ้งความต่อไปนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปลอมเอกสารปลอมทั้งลายเซ็นปลอมทั้งโฉนดปลอมบัญชีต่างๆคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็บอกว่าอยากจะได้ความเป็นธรรมโดยเร็วที่สุดมันนอนไม่หลับมันไม่สบายใจอยากคิดสั้นกันแล้วค่ะ
เออๆ อืม ครับ เออ อืม ครับ เออครับ อืม เออ อืมครับ เออ เออครับอา
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง